สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะมาพูดนิดหน่อย <laughs> มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไปจี้จุดของผมให้ผมรู้สึกได้นั่นเองนะ เนื่องจากว่าวันนี้งานผมค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าผมทำคนเดียวหรือเปล่า เพราะว่าปกติผมก็ทำคนเดียวอยู่แล้ว ทั้งซักผ้า ทั้งล้างจาน บางทีก็กวาดบ้านบ้าง บางทีงานผมก็มีอะไรเงี้ย อย่างเช่น รดน้ำต้นไม้ ปลูกผัก ทำหมักถั่วเหลืองบ้างอะไรเงี้ย ปลูกถั่วเหลือง ปลูกสับปะรด ปลูกนั่นปลูกนี่ คือปลูกเยอะมาก ดูแลต้นหอม ดูแลต้นกล้า <laughs> นะครับ แล้วก็ตัดต่อคลิปอะไรหลายๆอย่าง ตัดต่ออัดคลิป ตัดต่อ แล้วก็คลิปนี้ด้วย ก็รวมกับคลิปนี้ด้วย แล้วก็มีงานที่ผมไม่ได้อยากทำ แต่ก็มันคืองานของผมก็คือทำรายงาน แล้วก็ทำเป็นรูปเล่ม ซึ่งผมก็จะได้เข้าไปในเมืองอีกที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็อยากจะให้มันเคลียร์ทุกอย่างภายในวันนี้ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ คืองานมันเข้าใจว่า <laughs> งานมันมีเยอะมากนะครับผม แล้วซึ่งมันทำให้ผมเหนื่อยใจอยู่แล้วนะครับผม แต่เรื่องพวกนี้มันทำให้ผมเหนื่อยใจ โดยเฉพาะงานที่ผมไม่ได้อยากทำนะครับผม ก็คือรายงานรูปเล่ม <laughs> แล้วมันจะมีสิ่งที่ทำให้เหนื่อยใจมากกว่าก็คือผมมีที่ที่อยากไปครับ อยากไปวันนี้คือต้องไปให้ได้ งดได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะวันนี้มันว่างแล้ว มันต้องทำงานด้วย วันนี้คือวันที่ว่าง เมื่อวานก็ว่าง แต่เมื่อวานไม่ได้มีงานเยอะเหมือนวันนี้ไง วันนี้ก็ว่าง ซึ่งก็อยากจะทำให้มันเสร็จภายในวันนี้ แล้ววันนี้ก็จะไป คือก็มีนัด เรียกว่ามีนัดดีกว่า กับเพื่อนรุ่นน้อง คือบิ๊กปันเกมเมอร์ นั่นแหละนะครับผม นั่นแหละทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยใจมาก ผมอยากไปมากๆ แล้ววันนี้มันว่างมาก แล้วมันมีโอกาสดี ไม่รู้มันมีโอกาสเดียวไหม แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันดีนะ แล้วมีงานเยอะมาก แล้วผมแบบเหนื่อยใจครับ ซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละ ที่ทำให้มันเป็นจี้จุดของผม คือไอ้เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ ผมทำได้ทั้งวันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา เพราะว่าผมยังหนุ่มยังแน่น งานกำลังเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ถ้าจิตใจมันดีนะครับผม แต่ว่าสภาพจิตใจมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันรู้สึกมันเหนื่อยใจอะฮะ แล้วมันก็เลยทำให้ผมนึกคิดถึงพ่อกับแม่ คือแกก็อายุเยอะแล้วนะครับผม แล้วบางวันแกอาจจะเหนื่อย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ซึ่งบางวันผมก็เฉยๆกับ มันก็เป็นปกติ บางวันผมก็เฉย ไม่ค่อยให้กำลังใจ บางวันผมก็ออกจะบั่นทอนจิตใจด้วยซ้ำนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงได้ ตัวเราโดนแบบนั้นเราจะรู้สึกยังไง อะไรเงี้ยนะครับผม เหนื่อยกายก็แค่นวด ผมนวดดีอยู่แล้ว มั่นใจ <laughs> ช่างมัน แต่ว่าเหนื่อยใจเนี่ยสิครับ บางครั้งบางคราวเราก็ต้องการกำลังใจจากใครสักคน โดยเฉพาะคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมคิดได้นะ จากที่ผมอายุจนป่านนี้แล้วก็เพิ่งจะมาคิดได้นะครับผม ที่จริงผมก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรหรอก แต่ว่ามันคิดช้าเกินไปนั่นเองนะครับ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยนะครับว่าบางครั้งพ่อกับแม่ก็ต้องการมุมแบบนั้นบ้าง ที่ให้กำลังใจ ถามไถ่ว่าเหนื่อยไหม ทำงานบ้านแทนอะไรเงี้ย ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผม โปรดให้ความสำคัญที่ถูกต้อง อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นเกม เป็นต้นนั่นเองนะครับผม จนลืมละเลยครอบครัวหรือคนรักคนใกล้ตัวเราก่อนที่มันจะสายเกินไปนั่นเองนะครับผม ใครดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะให้แชร์กับคนที่กำลังหลงทางละมั้ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ซึ่งนี่อาจจะเป็นคลิปชี้ทางสว่างก็ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าผมพูดไม่เก่งหรอก แต่ว่าทุกอย่างมันมาจากใจครับ ผมก็อธิบายได้ตามที่ผมอยากจะอธิบาย โดยที่ไม่ต้องมีสคริปต์ เพราะทั้งหมดมันมาจากใจอยู่แล้วนั่นเองครับ ผมก็คนหนึ่งที่เป็นคนที่ตกภาษา อธิบายไม่เก่งอะไรเลยครับ แต่พยายามอธิบายให้เข้าใจในแบบของผม ก็แค่นั้นเองครับผม วันนี้แค่นี้พอกันละ ไปหาซักผ้าให้มันเสร็จก่อน มันจะเสียเวลามากกว่านี้